รายงานพิเศษของเราในวันนี้นะคะจะพาไปดูโครงการดีๆของกองทัพบกโดยกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบสองค่ะซึ่งมีการดำเนินการสร้างบ้านหลังใหม่อย่างต่อเนื่องให้ความช่วยเหลือครอบครัวของทหารกองประจำการซึ่งบ้านมีสภาพชำรุดทรุดโทรมถือเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญเพื่อบำรุงขวัญพร้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนติดตามจากรายงานค่ะ
เพิงพักที่สภาพชำรุดทรุดโทรมแห่งนี้ คือสถานที่ที่ครอบครัวของพลทหารพีระมงคลไทย ทหารกองประจำการในสังกัดกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบสอง จังหวัดชลบุรี ได้พักอาศัยอยู่กับตาและยายที่เป็นอัมพาต ก่อนเข้ารับราชการทหาร ทำอาชีพขายผลไม้ให้กับนักท่องเที่ยว ทำให้สามารถพูดภาษาจีนได้บางส่วน จนทำให้มีรายได้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ โดยพลทหารพีระมีความตั้งใจจะสมัครรับราชการต่อหลังจากครบกำหนดรับราชการในปีถัดไป เพื่อนำรายได้จากการรับราชการทหารมาจุนเจือครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
水果新鲜的水果我要买水果ผลไม้สด ผมขายผลไม้ครับ ทางกองทัพบกมีนโยบายให้พลทหารอยู่ต่อครับ ผมจะ รับราชการต่อเพื่อนำรายได้ ตรงนั้นมาช่วยเหลือเจือจุนทางครอบครัวให้คุณตาคุณยายครับ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ครับ
จากการตรวจสอบบ้านพักอาศัยของพลทหารกองประจำการพบว่าบ้านของพลทหารพีระมีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัย ทั้งนี้บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทมังกี้อีทีจำกัด ร่วมกันสนับสนุนงบประมาณ เริ่มการก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้เวลารวมทั้งสิ้น สอง สัปดาห์จึงแล้วเสร็จโดยกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบสอง ได้ส่งมอบบ้านหลังใหม่จากใจทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนางอนงผู้เป็นยายของพลทหารพีระก็ได้กล่าวขอบคุณกองทัพบก ผู้บังคับบัญชาและชุดทหารจิตอาสาที่เข้ามาช่วยเหลือในการสร้างบ้านหลังใหม่จากใจทหาร ทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ตั้งแต่ลูกชายไปเป็นทหารทีละนะคะเป็นคนไทย ก็ขาดรายได้มานิดหน่อยก็ทนอยู่มีเงินหลวงช่วยค่ะ แล้วก็พวกกาชาดพวกอะไรเขาก็มาช่วยเหลือข้าวสารมั่งอะไรมั่งละค่ะ แล้วก็ บ้านก็ บ้านเสร็จแล้วก็อยู่สบายไม่เหมือนเมื่อก่อนต้องคอยดูว่า ตรงนี้จะพังไหมตรงนี้จะพังไหมนะคะนอนก็ต้องนั่ง ตอนนี้สบายละ ไม่กลัวละฟ้าฝน ทหารมาทำให้อะค่ะขอขอบคุณทหารบกทุกคน ที่มาช่วยคนจนนะคะ ขอให้เจริญเจริญแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ ที่กรุณา
หากเทียบสภาพบ้านหลังเก่ากับบ้านหลังใหม่แห่งนี้ แทบจะบอกได้ว่า หลังใหม่นั้นมีสภาพที่เหมาะสมต่อการอยู่อาศัยมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด เพราะมีครบทั้งห้องนอน ห้องส่วนกลาง ห้องน้ำ รวมไปถึงพื้นที่ครัว และบริเวณโดยรอบบ้านที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งถือเป็นการมอบชีวิตความเป็นอยู่ใหม่ให้กับครอบครัวนี้เลยก็ว่าได้ ทีมข่าวทหารททบห้ารายงาน